นะคือละหมาดจริงๆเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ เวลาเราละหมาดฟัรดูหรือสุนัตก็แล้วแต่ นะครับไม่มีสุนนะในการที่ละหมาดเสร็จแล้วหนึ่งใดแล้วเราจะขึ้นทำทันทีโดยไม่มีการพักนิด อันนี้ถือเป็นมักรุฮ์ ซึ่งนบีเนี่ยได้ห้ามเอาไว้ ไม่ว่ากระทั่ง เชค ฮุซัยมีนก็ดีหรือว่าในบรรดามัซฮับหรือทัศนะก็ดีเนี่ยดังว่า บรรดาสี่มัซฮับเนี่ยก็จะมองว่า ถ้าละหมาดเสร็จเลยนะมาเสร็จปุ๊บแล้วต่อเลยอันนี้คือไม่ได้เขาห้าม
อ๋ออืม
อย่างน้อยสุด คือต้องมีการพักสักนิดหนึ่ง นี่คือมารยาทของละหมาดเพราะนบีเตือนไว้ นะทัศนะหนึ่งของเชคฮุซัยมินเลยบอกว่าแค่การกล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์สักชั่วครู่หนึ่งนั่นก็ถือว่าใช้ได้แล้ว แต่เพราะนั้นแค่คำว่าใช้ได้แสดงว่ามันจะต้องเราจะต้องให้มันทำให้มันเกินมากกว่านั้น นะเพราะนั้นเราจึงเห็นเวลาเขาละหมาดสุนัต เขาก็จะมีในมุมของบรรดา มัซฮับต่างๆก็จะมีมุมว่าต้องทำแบบนี้นะอ๋อชาวสลัฟทำแบบนี้นะเขาตะวาฟกันนะบางคนอ่านกุรอาน อันนี้ก็จะเป็นมุมที่เขาก็สรุปมาให้กับเรา เห็นไหมเราจะได้ไม่ต้องเฮ้ยทำไมต้องมันก็จะมีคำถามเยอะแยะ
อืม
อันนี้เขาพูดภาพรวมก่อนอุซูลของมันเป็นแบบนี้
อืม
มันไม่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยไม่ได้ อย่างนั้นสุดหันมาพูดคุยก่อนนะ ก็เหลืออัสตัฆฟิรุลลอฮ์ สักหน่อยหนึ่งนิดหนึ่งเขาบอกให้เว้นนิดหนึ่งก่อนอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราน่าจะเขาเรียกว่ามันเป็นมุมของความเปิดกว้างมากกว่านะส่วนรูปแบบตรงนั้นเขาก็จะมีการวิเคราะห์ของนักวิชาการ สองต่อมา มันจะมีในหะดีษนบีเนี่ยจะพูดในบริบทของ10คืนสุดท้ายไว้2อย่าง หนึ่ง มันก็เราเรียกว่ากิยามุลเลนมาที่เราเรียกว่าการละหมาดกิยามุลเลนหรือในที่บอกว่ามันกอมารอมฎอนอีมานันวะติซาบันเห็นไหม บางคนบอกกุฟิรอละฮูหรือกุฟิรอละฮูมาตะกัดดามามินซัมบี กับหะดีษอีกอันหนึ่งที่นบีบอกว่ามันอะฮยาอัลลายาลีเห็นไหมใครที่ให้ทำให้บรรดาคืน10คืนสุดท้ายมันมีชีวิตชีวา สองหะดีษนี้ มีความเหมือนกันก็คือว่าทำให้บรรยากาศกลางคืนมันดี แต่สองหะดีษเนี่ยความหมายต่างกัน ถ้าสมมุติว่าคำว่ากิยามุลเลนมากิยามุลเลน ในหะดีษเนี่ยคอสเฉพาะละหมาดอย่างเดียว นะพอดีจังหวะวันนี้นะโชคดีอย่าง ได้ฟัง ชื่ออะไรนะเชคอิบราฮิมคนนี้เขาสอนที่มะดีนะห์ เขาเวลาไปมัสยิดนบีเนี่ยเขาจะหลังมักริบเขาจะมีสอนคนนี้แหละคนนี้น่าจะฉะฉานหน่อยที่ว่าเขาจะพูดเยอะๆหน่อยออกกล้องเยอะ เขาอธิบายพอดีเลยผมเพื่อนเขาเปิดแล้วผมนั่งฟังเฮ้ย เขาพูดถึงความแตกต่างระหว่างคำว่าหะดีษสำนวนที่บอกว่ากิยามุลเลนกับ อะฮยาเขาเรียกอะฮยาอุลลยาลีก็คือว่าการยืนละหมาดยามค่ำคืนกับทำให้บรรดาคืนทั้ง10คืนมีชีวิตชีวามันจะมีความหมายต่างกันถ้าเราบอกกิยามุลเลนความหมายคือการละหมาดอย่างเดียวเฉพาะละหมาดอย่างเดียว แต่ถ้าบอกว่าทำให้คืนทั้งหมดมันมีชีวิตชีวาเนี่ยอันนี้เขาบอกว่าอามทั้งหมดเลยรวมละหมาดด้วย อ่านกุรอานได้ซิกเกตได้ซอดากอฮ์ได้ทำดีได้นบีจึงเน้นไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสำนวนหะดีษนบีหมายว่าถ้าวันนี้เราใช้ในเรื่องของการกิยามุลเลนนี่มุ่งตรงสู่การละหมาดเลยแต่ถ้าเราใช้คำว่าเราทำให้10คืนมีชีวิตชาเราทำอื่นได้มากกว่าการละหมาด เราก็ทำทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นในความดี อันนี้เป็นข้อมูลก็ ไม่ค่อยได้แค่เรียกว่าพอฟังปุ๊บทุกทีอ่านหนังสือใช่ไหมพอมานั่งฟังทีนี้ก็รู้สึกว่าอ้าวเราได้ความรู้เพิ่มแล้ว พอดีนึกขึ้นได้วันนี้ก็อยากจะมานำเสนอเราจะได้รู้ไปพร้อมๆกันแต่ว่านี่มุมนักวิชาการเขามองแบบนี้แสดงว่าถ้าเราพูดถึงการให้กลางคืนมีชีวิตชีวา10คืนเราทำได้หมด แต่ถ้าเราพูดถึงการกิยามุลเลนเราใช้แค่ละหมาดอย่างเดียวนบีจึงใช้สำนวนที่ต่าง เนี่ยสุดท้ายก็หะดีษนบีนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็จะพูดถึงในเรื่องของการอิสติฆฟาร์ การอิสติฆฟาร์ การอิสติฆฟาร์ก็ เคยพูดไว้ในของชุมชนมัสยิดแล้วนะชุมชนบ้านปากลัดอันนี้มาพูดของเราดีกว่านะการอิสติฆฟาร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย นักวิชาการนะครับก็มองว่าการอิสติฆฟาร์ที่ยังประโยชน์มันจะมีอยู่3ที่หลักๆ1ที่ในช่วงขณะที่การเรานั้นทำอิบาดะห์ หรือเสร็จสิ้นจากการทำอิบาดะห์การอิสติฆฟาร์แบบนี้จะมีประโยชน์ ใช่ไหมอัสตัฆฟิรุลลอฮ์หรือในรูปแบบอะไรก็แต่เป็นเรื่องของการอิสติฆฟาร์ ฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะวัสตัฆฟิรนี่อายะห์กุรอานใช้นะ นี่คือคำสั่งใช้ในซูเราะห์เนี่ย ในซูเราะห์อันนัสรหมายความว่า เมื่อภารกิจจากการพิชิตมักกะฮ์เสร็จเนี่ยฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบอัลลอฮ์ใช้เลย นะครับ ให้มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์เนี่ยคือให้สรรเสริญอัลลอฮ์ให้ขอบคุณพระองค์ และก็ให้อิสติฆฟาร์ วัสตัฆฟิรอินนะฮูกานะตะวาบะนี่คือคำสั่งใช้เพราะนั้น เวลาเราการอิสติฆฟาร์เนี่ยอยากจะให้10คืนสุดท้ายเนี่ยมันมีเยอะๆขึ้น เราก็จะได้อิสติฆฟาร์เยอะ นะเพราะว่าเนี่ยเราเสร็จสิ้นจากอิบาดะห์ว่า เราบังคับอิสติฆฟาร์ได้นะครับ สองในขณะที่เรานั้นทำในสิ่งที่ไม่ดี อะไรที่เรารู้สึกพลาดพลั้งในการทำที่เป็นเรื่องความไม่ดีกับเรา อัลเลาะห์ตะอาลาใช้เลย วะอิซาฟะอิลูฟาฮิชะตันเอาซอละมุอันฟุซะฮุม เมื่อใครก็แล้วแต่ที่ทำความชั่วร้าย นะฟาฮิชะห์ตรงนี้หรือทำไม่ดีคือว่า ให้ตัวเองซอละมุอันฟุซะฮุมก็คือว่าซอเลมกับตัวเอง ประพฤติไม่ดีงามทำกับคนอื่นทำกับตัวเองใช่ไหมแสดงว่าเราทำชั่วหรือเราไปทำให้คนอื่นให้คนอื่นเดือดร้อน ในสำนวนซะกะรุลลอฮ์นี่อัลลอฮ์ตะอาลาใช้ให้รำลึกถึงอัลลอฮ์ วัสตัฆฟิรูลิซัมบิกและเขาให้ขออภัยโทษในบาป นะตรงนี้เวลาตรงนี้ก็ทำได้การอิสติฆฟาร์ก็ยังประโยชน์10คืนสุดท้ายก็ให้เราพยายามนึกถึงความไม่ดีของเราแล้วก็เราก็มานะสารภาพต่ออัลเลาะห์ตะอาลา นะช่วงที่3ช่วงสุดท้ายเลยก็คือว่าในขณะที่เรากอฟละห์เราหลงลืม เวลาเราหลงลืม ไม่ได้นึกถึงอัลเลาะห์ตะอาลาเลยนะในหะดีษนบีบอกว่า ลี ยูกอลียูกอติ อาลันกอนบี เห็นไหมเขาบอกว่า ฟัสตักฟิรุลลอฮะ กุลฟีกุลลิยามินมิอาตะมัรเราะห์หะดีษนบีบอก ใครที่หลงลืม อยู่กอตรงนี้ก็คือว่าคนที่ไม่ได้ระลึกถึงอัลลอฮ์ลืมเลยเพิกเฉยไปเลย คนพวกนี้หัวใจตายด้านเมื่อเรานึกอยากจะนึกถึงอัลลอฮ์ทำยังไงให้เรากล่าวอิสติฆฟาร์ก่อน ให้เราโอ้ยอัลลอฮ์ฉันผิดไปแล้วนะเห็นไหมหัวใจฉันมันห่างเหินจากพระองค์แล้วก็ให้กล่าวอิสติฆฟาร์เยอะๆ อันนี้ก็เป็นภาคผลหนึ่งนะครับที่เราจะใช้ให้10คืนสุดท้ายเราเนี่ยได้ดีที่สุดสุดท้ายในหะดีษนบีก็จะมาสรุปสุดท้ายเลยว่า นะ เขาเรียกว่าเมื่อเราทำอิบาดัตทุกอย่างทั้งหมดเลย เราจะออกจากรอมฎอนนะในสภาพที่เรานั้นบาปของเราก็จะเหลือให้น้อยที่สุดหรือแทบจะไม่มี นะก็ขอให้เราได้พบกับ10คืนสุดท้ายพบไลลาตุลกอดร์
อามีอามีน
ทุกคนนะครับ ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮิซุบฮานะกัลลอฮุมะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์.